สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ตำบักม่วงครับ ยามเที่ยง พอมีแฮงสู้แดด พริก กระเทียม หอมแดง ครับผม ตามนี้ ใส่น้ำตาลจักหน่อยก่อน
หน่วยมันกระด้างซื่อเด้
ไม่หยัง
ให้มัน
มันหยาบ มันหยาบ มันกระด้าง
มันหล่นด้น
โอ้ย บ่เกี่ยวดอกเว้ย
บ่มักบักม่วงเนี่ยมันแข็ง
บรรยากาศ
โอ้ ดากมันคือ
อยู่แถวสวนยางพี่น้องมื้อนี้
มันคือลำปีสกิน
มือแหกบ่ทันเลย เขามาปอกปอกปอก
อยู่มา
เขาแดดอะ เขาย่าน
ปลูกมัน
โอ้ย เอาหน้าตาซื่อเด้อ เอาไว้บ่คือดอก คันผู้อื่นเขาจะเชื่ออยู่
ผมไม่ครกสิแตกแล้วติพี่น้อง ป้องปายในแตกแล้วต้นนี้ แตกแล้วแต่ต้นหลุด
ถอยรถ
ตำอะไรประมาณนี้ครับผม ใส่มะม่วงครับ โจะโจะโจะเลย นี่ถ้ากินกับเฮานี่
สุกเว้ย จะกินยังไงสุกล่ะ
ตำ หอมจากอันนั้น ใส่เครื่องเลย ใส่เครื่องปรุงยั่วๆ พอ
แซ่อันนั้นถึกหน่วยตามได้แซ่บ
โอ้ย หมูเขากินจนหมดละเบิ่งนั่น
ต้องใส่หลายน้ำปลาแดก
คือเก่าอยู่
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่ว่าอะโตแซ่เอามาแล้วเด้อนี่
ผงชูรส เฮ้ย
ยาแซ่
น้ำลายแตก เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
น้ำตาลใส่หลายๆ พูนน้ำปลาที่ป้าซื้อมาพู้น
บ่ เดี๋ยว นางไปเอาสายยางเฮือนยามานำ นัดไปไกลนางไป บอกว่าสายยางสารา สีน้ำเงิน 20 เมตรเลย ไปถามกับยาเด้อว่าอยู่ไส อยู่ อยู่ สาวสิเอารถเข้าเฮือน โอ้ เอากุญแจรถไปวางไว้ไสวะ บ่มี บอกว่าสาวให้มาเอาสายยางว่าซั่น ถอดกุญแจรถมาวางไว้ไสอีกวะ ได้ถอดอีกบ่ล่ะ
โอ้ย ข่อยเนี่ยสิไปย่างไปสั่น
อื้อหือ
ย่างหาไปหยัง คนพบกันเด้อ
ชิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ด่วนๆ แซ่บๆ น้ำลายแตก
บ่แม่นพี่อ้ายหนูเด้อ เลิกงานไปสิย่างฝุ่นย่างผี ทั้งพี่บ่เคยย่าง ก็ว่าเลิกงานแล้วเฮือนเจ้าของอย่างเดียวนอน
อาบน้ำได้เขาบ่
นอนแล้วนอนอย่างเดียว บ่เกี่ยวกับผู้ใดสิเว้าเพิ่นได้กินบ่ได้
อร่อยครับ เยี่ยมเลยครับ
เว้นแต่ว่าอยู่เฮือนซื่อบ่ได้เฮ็ดงาน ก็จะสิย่างไปอยู่ ย่างไปคุยกันเล่น
พี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่สวนอยู่ป่าพี่น้อง ตำกินง่ายๆ บ่ได้กินบ่มีแฮงเฮ็ดงานหรอกส้มนี่ เสียดาย
นั่นเด้อ เอาแล้ว หรือบ่แม่น
โอ้ย ไฟ ลืมแล้ว ไฟเริ่มมีปลาแล้วมั้ง นี่ใส่ปลาหน่อยมาส้ม
แต่ปลาหน่อยกับปลาแดกบ่เข้ากัน
แต่ว่าบางอันมันสิขมเลย
มันขม เมื่อยก็เมื่อย เหม็นก็เหม็น ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง
ไร่หนึ่งเขาใส่ 2,600 ท่อน กับ 1,600 ท่อนเขาใส่เต็มที่ บ้านเฮาไปใส่ที่เขาว่ามันได้ ไร่ละ 10 ตัน ไร่ละ 10 ตัน เขาเฉลี่ยใส่เหง้าหนึ่ง 5 กิโล เหง้าหนึ่ง 10 กิโล บ้านเฮาไปได้บ่ล่ะ บ้านเฮา สามเหง้าได้ 5 กิโล เหง้าหนึ่งใส่ตั้งว่าเกือบ 200 ท่อน มันก็ได้เองมัน
ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านเนาะ บ่แม่นแถวนี้ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านเนาะเว้ย
ฝนได้น้อยนึง อย่าแต่ว่านั่งกินข้าวไปว่าเป็นว่าเต็ม
มันคอแห้งแล้วบ่
กินส้มพี่น้อง
เออ เอาวางข้าง
ๆ เบิดเรียบร้อย โอเคครับ จบแค่นี้ ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ มีแฮงแล้วครับพี่น้อง แบกขี้ไก่ต่อจักหน่อย มุน โอเคครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า โอเคครับผม